สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะพบกับอ่า แหลตลอด by fon นะคะ ก็วันนี้นะคะฝนจะมารีวิวการทำสีผมให้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้สีผมของฝนเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ อ่า ไม่เหมือนเดิมนะคะ ใครรู้ไหมคะว่าสีอะไร อ่า มีใครรู้ไหมว่าสีอะไร นี่นะคะ ไม่ใช่สีดำนะ เราไม่ได้ทำสีดำ เราเพิ่งทำวันนี้เลยนะคะทำเสร็จเราก็รีวิวเลยนะ ไม่ใช่สีดำนะ ต้องมองดีๆ คือมันเป็นกลางคืนด้วยแหละ มันอาจเห็นไม่ชัดอะ แต่ไม่ใช่สีดำแน่นะ มันเป็นสีที่รวมกันนะคะ ระหว่างเอ่อ a สามสิบแปด ของเบอริน่านะคะ ของเบอริน่านะ ของเบอริน่านะคะ a สามสิบแปดบวก a สี่สิบเอ็ดบวก a หก นิดหนึ่งนะคะ a หก นิดหนึ่งนะ a หก ไม่ได้เต็มนะคะ เป็น a สามสิบแปด a สามสิบแปด หนึ่งหลอดนะคะ บวกกับ a สี่สิบเอ็ด ครึ่งหลอด แล้วก็มาบวกกับ a หก เอ่อ หน้าแปรงปัดสองหน้าแปรงนะคะ อ่า ต้องเปลี่ยนบอกอย่างนี้นะคะ อันนี้เลย สูตรนี้เลยนะคะ เป็นการผสมสีของเบอร์รีน่านะคะ เบอร์ สามสิบ A สามสิบแปด A สี่สิบเอ็ด และ A หก นะคะ สามสีด้วยกันนะคะ แต่ที่ใส่ลงไปไม่ได้ใส่เท่ากันนะคะ ก็จะออกมาเป็นโทนสีนี้เลยค่ะ ตอนกลางคืนก็จะอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เนี่ย อ่า แต่ไม่ใช่สีดำนะคะ อ่า จะเป็นสีแบบ dark dark แต่ไม่ใช่ dark ดำนะ เนี่ย เพราะว่ามีความเงาเห็นปะ เห็นไหม มีความเงาอยู่นะ เธอเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย เวลาแสงสะท้อนเนี่ยจะเห็น อ่า มันไม่ใช่สีดำแน่ แล้วก็แบบ แล้วก็ตอนนี้สีที่ออกอ่ะ มันเริ่มออกแล้วแหละ แต่มันยังไม่ได้ชัดมากนะคะ อ่า แต่คิดว่าถ้ามันชัดเนี่ยนะคะ สักประมาณเกือบเกือบเดือนเนี่ย สีอ่ะ มันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่า มันก็จะเป็นสีของมันจริงๆเลยประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะ ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ คิดว่าน่าจะชัดกว่านี้นะคะ ตอนนี้สีของมันยังไม่ได้ออกเต็มสักเท่าไหร่นะ เนี่ย แต่ก็ ก็สวยอะ่ะ คือเราชอบเลยอะ่ะ เป็นสีที่ทำให้รู้สึกว่ามีผมเรามีน้ำหนักอะ่ะ แต่ไม่ใช่สีดำชัวร์ค่ะ จะเป็นสีที่แบบออกสายทางสาย dark หน่อย เพราะว่า เราจะมาทางสาย dark นิดหนึ่งอ่า คือเราเบื่อสาย สายเกาแล้ววะ เราเบื่อสายเกาเราเบื่อสายเกานะคะ เราเบื่อสายเกาเกาและเราก็จะมาทางแบบ ก็นิดนึงสาย dark นะคะ เราจะมาทางสาย dark บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะแบบเออกับสีผมนี้มันจะได้ไหมทางสาย dark นะ โอเคนะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ ก็ลองไปทำกันนะคะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็คือสีดำมันไม่ใช่สีดำนะ เอ้ยดูดีๆมันมีความเงาอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันกลางคืนแหละมันอาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่มีความสวยอยู่ค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะ